Hi darling ดูนะคะ
Hello. Huh?
ดูขนาดไม่สบายยังต้องทำงาน
Oh.
<laughs> หยุดไม่ได้นะคะพี่ไม้หยุดไม่ได้
I should probably cut this one off. I don't need.
อันนี้สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงานพี่ไม้นะคะ มาแต่เช้าเพราะว่างานผมเริ่ม เดี๋ยวผมต้องไปที่นั่นนะคะ ที่ในครัวนะเนาะ เขาผลิตอาหารวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 6,000 กล่องนะคะตอนนี้ที่จะเอาไปแจกนักเรียนนะคะ ฝนก็ต้อง ไปเหมือนกันค่ะ กินข้าวนั่งรอเวลาก่อน เห็นไหมคะฝนต้องขึ้นรถบัสของโรงเรียนเงี้ยแล้วก็ไปโหลดอาหารนะคะ
Hey, where's that shipping and receiving?
อันนี้เหมือนกับโรงงานเล็กๆเลยค่ะ
Grab it.
ที่ฝนเคยทำนะคะ เขาจะแพ็คของอยู่ที่นั่น
I don't want it folded. I posted that to the ground already.
เบิ่งอโลดพี่น้องตัวนี้น้อยหนึ่งเด้อฝนนะสูงไม่ถึง150แต่ฝนต้องไปทำงานไม่รู้ มันสิหนักส่ำใดค่ะขนของขนอาหารนะเข้าขึ้นรถคันนี้ค่ะแล้วก็ไปแจกจ่ายนะคะ อาทิตย์นี้ฝนมีคนช่วยนะคะคือมีผู้ช่วยแต่อาทิตย์หน้าเนี่ย โอ้ฝนเห็นแล้วค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะไอ้สีขาวๆนะคะ ตรงประตูน่ะ เขาจะขนขึ้นรถคือสิ่งที่ฝนต้องขนนะคะ
Hey, chance. I'm trying to figure out we're 100 boxes of jumbo clips short.
บอกอาทิตย์นี้มีคนช่วยฝนหนึ่งคนนะคะแต่อาทิตย์หน้าน่ะ คนที่ ช่วยเขา
I
ยกเลิกนะคะ
see 100, like,
เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้านี้ฝนต้องทำคนเดียวค่ะ
where'd you put them?
แล้วก็ไปกับคนขับรถโรงเรียน นี่แหละค่ะสิ่งที่ต้องเจอ ส่วนพี่ไม้ก็นะไม่ค่อยสบายก็ต้องมาทำงานนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโรคไอ้นี่นะคะคนละโรคค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็วุ่นวายพอกันเขาต้องมาสั่ง เจลล้างมืออุปกรณ์ต่างๆกับของพี่ไม้นะคะ ก๊อปปี้เอกสารต่างๆก็ต้องมาเอาที่เนี่ยค่ะคือวุ่นวายกันไปหมดค่ะช่วงเนี้ย โอเคค่ะเดี๋ยวฝนกินข้าวกันค่ะกินข้าวแล้วสิได้เตรียมตัวไปทำงานกันเด้อพี่น้อง เนี่ยก็เป็น เอกสารที่ฝนต้องถือไปค่ะ ทุกอย่าง โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงานพี่ไม้นะคะ เตรียมรอ มาเตรียมรอไปทำงานค่ะ ว้าย พี่น้อง หิมะตกหลายขนาดเลยตอนนี้ เห็นไหมคะ ด้านหลังฝนอะ ที่ฝนจะไปเอาของไงพี่น้อง ไปเอาอาหารนะคะ แล้วก็รถบัสอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าดูสภาพอากาศตอนนี้สิคะ หิมะลงเยอะมากเลย <laughs> แล้วพวกฝนต้องไปแจกของอ่ะ ดูนะคะว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างอุ้ย ของไว้ตา อีกประมาณ15 นาทีผมก็จะไปที่นั่นนะคะไปรับของ ยังไม่ถึงเวลารถบัสฝนมานะคะ เห็นว่าพี่น้องรถบัสเลี่ยงกันมาเลี่ยงกันมาหลายแล้ว แต่ฝนจะไปก่อนเวลาค่ะเพราะว่าฝนต้องไปเช็คของก่อน จะเอาไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยพี่น้องโพดโพแล้วหิมะลงแบบบึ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 บเลยอะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูข้างหน้านะคะ ดูนะคะ ดูรถบัส เอ้ยคันสุดท้ายนี่เป็นของฝนนะคะ สภาพอากาศแบบนี้เดี๋ยวต้องไปก่อนเวลาดีกว่า หนาวหนาวพี่น้องต้องอยู่บนรถนะคะ
And I think that just carries on for a long time.
อาหารบนรถเรายังอีกเยอะนะคะ อันนี้เราเอาลงมาเท่านี้ก่อน
So,
แล้วค่อยขนลงทีละน้อย ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
I would hate for this to be over. I'm sorry for
yeah.
you know.
โอ้ <laughs> เพื่อนทำไอ้ snowman เขากำลังจะทำ snowman อันนี้คือพนักงานรถบัสนะคะ ก็คือ ฝนมากับคนขับรถบัส แล้วก็มี ผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะคะ อ้าวมาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้วเอาเด็กมาแล้ว เดี๋ยวไปแจกจ่ายขนมก่อนนะคะ แจกจ่ายอาหารก่อนนะคะ
Springtime, yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้อาหารเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะแจกนะคะ เดี๋ยวพามาดูอะไรนะคะ เพื่อนทำ <laughs> เห็นไหมคะ snowman น่ารักมาก It's cute. I like it. หนาวพี่น้องหนาว โอ้โห ตอนนี้หิมะลงเยอะอีกแล้วนะคะ ลมแรงมากเลย
Here.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ <laughs> พี่ใหม่กำลัง ขับรถเมื่อส่งค่ะ และเดี๋ยวแกก็จะเดินทางกลับไปทำงานต่อนะคะ อันนี้คือ เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะคะ คือแบบโอ้ เมื่อยค่ะ ทั้งเมื่อยทั้งหิว เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ ฝนไปแจก2จุดนะคะ จุดแรกใครเนี่ยค่ะ เพราะว่ามีห้องน้ำค่ะ พอจุดที่2บ่มีห้องน้ำทุกคนต้องแบบเข้าห้องน้ำ ทำธุระให้เสร็จก่อนที่จะไปที่จุดที่2นะคะ เพราะว่าจุดที่2ไอ้ตรงที่เราไปไอ้ ตรงที่ไปกันนะมัน ออฟฟิศเขาหยุดค่ะ เพราะว่าทุกคนก็กลัว ไวรัสเนี่ยแหละค่ะ ออฟฟิศเขาหยุดก็เลยแบบบ่มีห้องน้ำให้เข้าก็ แทบสิบ่กล้ากินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องก็คือทำงานเสร็จยิงยาวจนจบ นี่แหละค่ะ กลับบ้าน เมื่อยทั้งเมื่อยทั้งหิวค่ะ เหนื่อยมากหิวมากสั้นเลยนี่ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นทำคลิปให้ดูนะคะไอการทำงานของฝนนะคะ ในช่วง สถานการณ์ไวรัสโควิดเนี่ยนะคะ ก็คือทางโรงเรียนหยุดค่ะ แต่ว่าพวกฝนก็ยังต้องทำอาหารนะคะ แพ็ค แจกเด็กๆนะคะ เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีในเมืองแฟร์แบงค์นะคะ อาหารนี้ก็จะเป็นของรัฐบาลกลางค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย